รายใหญ่สะสมของในช่วง sideway และเมื่อสะสมเสร็จราคาพุ่งไวมากๆเลยค่ะ และเราจะจับจุดนี้ได้อย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง Larmyเล่าเรื่องหุ้นนะคะ วันนี้ Larmy จะมาแชร์เทคนิครายใหญ่สะสมของรายใหญ่ลากราคานะคะ พี่ๆเรียนแล้วนะคะ ก็จะสามารถได้จุดซื้อก่อนที่รายใหญ่ลากราคานะคะได้กำไรเยอะเลยราคาพุ่งเลยค่ะ ก่อนที่รับชมเนื้อหาวันนี้ แนะนำพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
รายใหญ่สะสมของพี่ๆเขาจำได้นะคะรายใหญ่สะสมของนะคะเขาจะอยู่ในช่วงที่bottom ที่ราคาค่อนข้างต่ำนะคะ และระหว่างที่เขาสะสมของก็คือ เขย่าไปด้วยเขย่าเขาสามารถเกิดได้ทุกช่วงนะคะ โอเคเนาะแล้วช่วงนี้ที่เขาสะสมของและสะสมของจะนานแค่ไหนเมื่อไหร่จะเบรกแล้วฝั่งนี้นะคะช่วงที่เขาสะสมเขาอะคือ ช่องว่างอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับของจุดนี้นะคะพี่ๆมาดูกัน จุดนี้ที่เราไม่เขียนว่า time ก็คือเวลา จุดนี้คือคำนี้คือ space ก็คือช่องว่าง ที่พี่จำได้เนาะก็คือว่า4ปัจจัยในการเราวิเคราะห์เทคนิคก็คือว่าราคา volume แล้วก็เวลากับ space ด้วย และช่วงที่รายใหญ่ นะคะช่วงที่เขาสะสมของ ราคาจะมีการขึ้นขึ้นลงลงผันผวนอยู่ในสี่เหลี่ยมของช่วงนี้ และช่วงนี้นะคะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เรามาดูกันนะคะ ก็คือว่าถ้าช่วงที่รายใหญ่นะคะเขาสะสมของอย่างเช่นของช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะก็คือที่เรามีวงไว้ของช่วงนี้นะคะของช่วงนี้ ก็คือความสูงของสี่เหลี่ยม นะคะเขาจะอยู่ที่ปกติอยู่ที่ 20% ในวันหลังถ้าหากว่าพี่ๆเห็นว่าช่วงไหนที่เขาราคาผันผวนอย่างนี้อยู่ในสี่เหลี่ยมเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% แบบนี้คือชัดเลยค่ะ อยู่ในช่วงที่รายใหญ่สะสมของ นะคะแล้วถ้าหากว่าเขาสะสมของเสร็จ นะคะรายใหญ่ก็จะมาเริ่มล่าราคาและช่วงนั้นนะคะราคาก็จะพุ่งไวมากๆและช่วงที่เขา ล่าราคา เรียกว่า space ก็คือช่องว่างอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เรามาดูกันนะคะก็คือว่าเป็นจำนวนเท่าของช่วงที่เขาสะสม ก็คือหมายความว่าสะสมคูณเท่านะคะปกติเขาจะมากกว่า2เท่า อ่ะพี่ๆจำได้ใช่ไหมคะที่บอกว่าช่วงนี้นะคะสะสมอยู่ที่ 20% เลยถ้าหากว่าเขาล่าราคาอย่างน้อยคือ 40% ครับ โอเคเนาะเลยอาจจะ2เท่าหรือ3เท่า4เท่า5เท่าก็เป็นไปได้ เพราะว่าเขาสะสมของเสร็จแล้วนะคะช่วงนี้เขาล่าราคาเขาก็จะไปได้แรง นะคะโอเคเรามาดูของ หุ้นตัวเดียว หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวเดียวนะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่เรามาดูของช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาสะสมของเนี่ยลองดูข้างล่างด้วย volume ก็จะค่อนข้างน้อย เขย่าเก็บ ไปด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันหลังจากที่เขาปิดเอาเสร็จยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ1เท่า2เท่า3เท่า แล้วหุ้นปกติถึง2เท่าหรือว่า3เท่า นะคะและช่วงนี้นะคะเขาก็จะมีช่องมีการพักตัว และหุ้นช่วงนี้นะคะเป็นไงบ้างคะ1เท่า2เท่า3เท่าละโอเค พักตัวก่อน พักตัวจบนะคะเขาลากราคาอีกครั้งหนึ่ง เป็นรอบที่4นะคะ4เท่าแล้วก็5เท่าและเรามาดูกันตอนที่เขาถึง5เท่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ ราคาก็เริ่มลงละเริ่มปล่อยละ โอเคนะคะเลยนี่ก็คือว่าถ้าหากว่าเรารู้ช่วงที่เขาสะสมของ และเมื่อไหร่ที่เขาลากราคาแล้วอย่างน้อยพี่รู้ว่าเขาลากได้หลายเท่างั้นเราจะไม่ขายหมูแบบไวเกินหมูยังเล็กๆก็ โอเคนะคะนี่คือช่วงที่เขาลากราคา และคำถามมาละเรารู้ได้อย่างไรว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอะไรคะเป็นช่วงที่เขา เรียกว่าลากราคา เลยพี่ๆสามารถดูเป็นอย่างนี้กันได้เลยก็คือพี่ๆลองสังเกตดูภาพนี้กันเนาะ ก็คือเรา แนะนำพี่ๆลองใช้ indicator ที่ชื่อว่า OBV นะคะ OBV on balance volume เป็นฟังก์ชันที่ advanced ในการดู volume นะคะเส้นสีขาวคือ OBV เส้นสีเหลืองคือเป็นเส้น OBV นะคะพี่ๆลองสังเกตดูถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เขา sideway มานานพอสมควรละหลังแต่ว่าของช่วงนี้เนี่ยจุดสูงจุดสูงและจุดสูงสูงขึ้น และจุดต่ำสูงขึ้นและสำหรับจุดสูงจุดนี้ก็สูงขึ้นเรารู้เลยเขาเป็นช่วงที่เขาเขย่าหุ้นเขย่าเก็บแต่เมื่อไหร่ที่ของช่วงนี้เริ่มเตะเท้า นะคะหรือว่าจุดนี้เริ่มอ้ากว้างขึ้นอย่างนี้นี่คือเป็นสัญญาณซื้อ อย่างเช่นของช่วงนี้นะคะเหมือนกันนี่คือเป็นไฟเก่าถูกปะแล้วช่วงนี้ตีเส้นไว้เลยเนี่ยจุดนี้เตะเท้าละเป็นไงบ้างราคาเริ่มพุ่งขึ้น โอเคนะคะเอาตัวอย่างให้ชัดเจนดีกว่านะคะ อย่างเช่นของช่วงนี้ ยังเขย่ายังสะสม สะสมเขย่าไปด้วย และเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่าเขาเริ่มเปิดแล้วเริ่มล่าราคาแล้วก็คือช่วงนี้เลย พี่ๆสามารถตีเส้นไว้ละโอเคอันนั้นคือภาพชัดมาก ราคายังไม่ไป ยังไม่ได้ปิดเขาแต่ว่าเราดูจากของ OBV จุดนี้คือลายราคาเป็นไงบ้าง เส้น OBV ทะลุไฮเก่าละนี่คือออกสัญญาณก่อนเลยเราจะได้ ซื้อแถวๆแบบนี้ก็คือ OBV นะคะหลักการคือ volume นำราคาที่พี่ๆรู้นะ volume นำราคา อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของส่วนนี้ เหมือนกัน ราคายังไม่ได้เตะแต่ว่าเส้น OBV เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เตะเอาละ นะคะพี่ๆเรามาดูกันคะช่วงนี้คือเป็นไงบ้างช่วงนี้โอ้โหขยับมาหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะในของช่วงนี้นะคะอย่างน้อยมี2เท่าเห็นไหมคะ 2-3 เท่า เลยพี่ๆรู้ละเรารู้ช่วงนี้รายใหญ่สะสมของหลังจากที่เขา นะคะสะสมเสร็จจากล่าราคาเฮ้ยเรารู้ก่อนและช่วงนี้ล่าราคา และล่าราคานะคะส่วนใหญ่เป็น2เท่าขึ้นไป นะคะเลยเราจะได้ จะเรียกว่าอะไรนะเกาะแน่นๆไว้นะคะจะไม่ขายหมด โอเคนะคะและสำหรับวันนี้ Larmy ยังให้ทิปอีกทิปหนึ่งก็คือว่า ท่านไหนที่อยากได้แพทเทิร์นที่ล่าราคา นะคะยังมีเทคนิคก็คือ ช่วงนี้ที่เขาขึ้นมา สมมติของช่วงนี้ใช้เวลา1เดือนก็คือจากจุดนี้จุดต่ำมาถึงจุดนี้คือจุดที่สูง ช่วงนี้สมมติว่าใช้เวลา1เดือนและถ้าเมื่อไหร่ที่เราตรงนี้ sideway นะคะควรเป็น2เท่า ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ได้ ช่วงนี้คือ text ไงช่วงนี้สะสมเขย่านะคะ1เดือนอันนั้นก็3เดือนนั่นแค่ยกตัวอย่างนะ นั่นเป็นความสัมพันธ์กับ2เท่าและเมื่อไหร่ที่เขาล่าราคาช่วงนี้อย่างน้อยมีสัก 50% ได้ โอเคนะอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้เหมือนกันเนี่ยช่วงนี้ เนี่ยยาวแค่นี้ แล้วตัวนี้1เท่า2เท่า3เท่าประมาณ3เท่าได้หลังจากนั้นราคาเบรกเอาแล้วเป็นไงบ้างคะล่าราคาก็จะไปได้แรง เลยนี่เป็นคลิปอีกอันหนึ่งพี่ๆลองไปสังเกตดูเลยนะ pattern ล่า นะคะมีลักษณะแบบคล้ายๆกัน โอเคเนาะ แล้วเราได้มีการใช้ OBV มาเอาเป็นประกอบช่วยเราหาจุดนี้ไปด้วย พี่ๆลองไปฝึกดูกันเลยค่ะ เห็นนะคะ ใช้ OBV นะคะ volume นำนะคะช่วยเราหา จุดซื้อก่อน ทำให้เรา ให้จุดต่ำราคาพุ่งไว เห็นนะคะ อันนี้ก็คือตอนที่เราดูปิดเขาลองดูนะ sideway นานกว่า3เดือนถูกไหม3เดือนราคายังไม่เตะแต่ OBV ไปเอาก่อนและส่วน OBV ตั้งเป็นพารามิเตอร์34และถ้าหากว่าไม่ไปเราต้องมีจุด stop loss ไปด้วยเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ใช่ 100% แต่ทุกวันนี้ที่เราศึกษาเราเรียนรู้ก็คือว่าให้โอกาสของเราให้สูงขึ้น โอเคนะคะพี่ๆในอันนั้นเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้กันนะคะก็คือ รายใหญ่สะสมของในช่วง sideway เรามาดูกันก็คือว่าส่วนใหญ่ที่เขาสะสมของช่องว่างของช่วงนั้นอยู่ที่ 20% ตอนที่เขาล่าราคานะคะอยู่ที่2เท่าขึ้นไป และเราจะรู้ว่าเขาคาดการเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เราเอา OBV ตอนที่เขาดูเขา OBV เสร็จเขาช่วยเราหาจุดนี้ได้ หลังจากนั้นเราก็ได้มาเข้าหุ้นละงั้นหุ้นของเราก็มีโอกาสพุ่งได้อย่างไวๆ โอเคนะคะพี่ๆในอันนี้เป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้นะคะ และถ้าหากว่าพี่ๆยังไม่ได้เรียน OBV แนะนำไปดูวิดีโอของ Larmy ก่อนหน้านั้นไว้ก่อนนะคะ และถ้าหากว่าพี่ๆมีข้อสงสัย หรือว่าเราอยากจะเรียนเนื้อหาส่วนไหน พี่ๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ โอเคนะและถ้าหากว่าพี่ๆชอบเนื้อหาของสำหรับวันนี้ แนะนำพี่ๆฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ กดแชร์กันเยอะๆเลยค่ะ งั้นเรามาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ